สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวล่างตรงจากสูตร สิบล่างชนห้าสูตร กับหน่วยล่างชนห้าสูตร ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าหากชอบแนวนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ เมื่อเป็นการเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็ได้คำนวณไว้ให้แล้ว เผื่อใครอยากได้สูตรนะ สิบลากห้าสูตร แต่ละสูตรเดินยาวมา สองปีแล้วยังไม่หลุดนะ งวดตัวงวดนี้ ถ้าไม่หลุดคือได้ตัว ถ้าหลุดก็ รอ รอชมไปงวดต่อไปเอาจุดที่ไม่หลุดมาจับอีกทีหนึ่ง เออวันนี้ก็ดูดูเป็นแนวทางไปก่อนเนาะ คือวัดดวงไปเลยทั้งห้าเลย สูตรที่หนึ่งสิบล่างชนได้เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า สูตรที่สองได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดสูตรที่สามได้ห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์สองสามสูตรที่สี่คำนวณแล้วได้หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม สูตรที่ห้าคำนวณแล้วได้ หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสาม เป็นหลักสิบ หลักหน่วย ห้าสูตรระยะระยะยาว สองปีเหมือนกัน ถ้าสูตรไม่หลุดคือได้ตัวเลย สูตรที่หนึ่งคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าสูตรที่สองคำนวณได้สองสามสี่ห้าหกเก้าศูนย์ สูตรที่สามคำนวณแล้วได้สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ สูตรที่สี่คำนวณแล้วได้สามสี่ห้าหกแปดศูนย์หนึ่ง สูตรที่ห้าคำนวณแล้วได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ มาดูเรามาจับกันดูนะครับ ที่การจับเอาห้าสูตรมา ชนกัน ทั้งห้าสูตรวัดดวงเลย ไม่เอาสีไม่เอารองเลย งวดแรกวัดดวงไปเลย ศูนย์มีกี่ตัวศูนย์มีหนึ่งสองสามสี่ไม่ครบห้า หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ ไม่ถึงห้าเทกอาจเอาเอาเด่นไปงวดแรกต้องต้องจัดเด่นไปเลย สองมีหนึ่งสองสามสี่ห้า สองมีห้าสูตร สามมีหนึ่งสองสามสี่ห้า สามมีห้าสูตร สี่มีหนึ่งสอง สูตรห้ามีหนึ่งสองสามสูตรหกมีหนึ่งสองสามสูตรเจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่สูตร แปดมีหนึ่งสองสูตรเก้ามีหนึ่ง สองสามสูตร ฉะนั้นสิบล่างห้าสูตร นะ ห้าสูตรจะทำเป็นสูตรหลัก นี่ เห็นสองสาม สูตรไหนเข้าเราจะเอาสูตรนั้น ไปใช้งานนะครับแต่งวดแรกงวดแรกนี่วัดไปทั้งห้าสูตรเลย วัดดวงงวดแรกเลย หรือดูเป็นแนวทางไปก่อนเนาะ สำหรับหน่วยล่าง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ศูนย์ชนห้าสูตรหนึ่งมีหนึ่งสองสามหนึ่งชนสามสูตร สองมีหนึ่งสอง สูตรสามมีหนึ่งสองสามสี่สูตร สี่มีหนึ่ง สองสามสี่ห้าสูตร สี่มีห้าสูตร ห้ามีหนึ่งสองสามสี่ หกมีหนึ่งสองสาม เจ็ดมีหนึ่ง แปดมีหนึ่งสองเก้ามีหนึ่งสองสาม สี่ สิบล่างไอ้หน่วยล่างชนห้าสูตร สมมติถ้าสูตรไม่หลุด เราจะได้ตัวเลยนะครับสองสองสี่สี่ชุดตรงนะ เราจะได้ สองศูนย์สองสี่อย่างนี้ ได้ สองศูนย์ สองสี่อย่างนี้ สามศูนย์สามสี่ สามศูนย์ สามสี่ อย่างนี้ สิบหก หัวคอ หกขีด สี่ชุดตรง สิบล่าง ยังเดินต่อไม่หลุดหน่วยล่างยังเดินต่อไม่หลุด สองตัวล่างตรง จากสูตรนี้ ก็จะเหลืออยู่สี่ชุดนี้ นะครับ สองสาม สองสาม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  หนึ่งจุดห้าศูนย์แบบนี้ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ จะได้เห็นชัดบางคนไม่รู้ นี่ชนห้าศูนย์นี่เราจับเป็นตัวเด่นนะครับ เอาเด่นหรือแต้มมาจับ ใครชอบเลขเด่น มีเลขเด่นของตัวเองก็มาจับได้ใครชอบเลขแต้มก็มาจับ งวดนี้เด่นเด่นไม่มั่นใจจะเด่นจะมั่นใจแต้มมากกว่านะแต้มงูจะเลี้ยวเข้าเนาะ สองแต้มสามแต้มหกแต้มเจ็ด เด่นหนึ่งสี่ห้าหก อันนี้ ชนเด่น อันนี้ชนเด่น หนึ่งสี่ห้าหก ชนเด่นสองชุดนี้ ชนแต้มสองสามหกเจ็ด สองสามหกเจ็ด สองสามหกเจ็ดนี่ นี่ แต้มหกแต้มเจ็ด แต่ถ้าใครคิดว่า ทั้งเด่นทั้งแต้มเข้า ชุดนี้จะเด่นสุดนะครับ ถ้าใครคิดว่าเด่นหลุด สองสามหกเจ็ด ชนแต้มหมดเลย สองสามหกเจ็ดสองสามหกเจ็ดอ้าว เด่นชน ชนแต้มเด่นทั้งสี่ตัวเลยนะ เนื่องจากแต้มไม่เคยหลุด ก็ระวัง ทางนี้ไว้ด้วย สรุปแล้วเด่นทั้งสี่เพราะว่าแต้มไม่เคยหลุดนะ แล้วเด่นเด่นเคยหลุด ถ้าสี่ไม่มาศูนย์จะมาเลยทันที สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ